สำนักงานการวิจัยแห่งชาติจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมความพร้อมในการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาส่งเสริมการพัฒนาเชิงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวใน 5 จังหวัดค่ะ ดร.วิภารัตน์ ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินายจำลองขำสาเลขาธิการสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยนายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนางสาววันธนีเหลืองวิสุทธิสิรินายกสมาคมเยาวชนนักประดิษฐ์ร่วมลงนามโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจะให้การสนับสนุนการพัฒนาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อเสริมสร้างความโดดเด่นของงานวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆโดยมุ่งหวังให้ชุมชนท้องถิ่นสามารถใช้ประโยชน์จากเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่จะช่วยสร้างเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและประเพณีที่สำคัญในแต่ละจังหวัด โดยมีกิจกรรมที่เน้นความสำคัญในช่วงงานประจำปีและกิจกรรมท้องถิ่น กิจกรรมนี้จะต่อยอดขยายไปยังหลายพื้นที่รวมถึงในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้ โดยล่าสุดได้มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและเตรียมสนับสนุนจังหวัดในภาคกลางเช่นกาญจนบุรีสมุทรสงครามราชบุรีอุทัยธานีและพระนครศรีอยุธยาเพื่อส่งเสริมการทำงานด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องนำเยาวชนไปถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยีเพื่อสร้างสรรค์การท่องเที่ยวและแนะนำการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมให้กับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
บอกได้เลยครับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็สิ่งที่สมาคมทำมาผลงานก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วครับ โดยเฉพาะโดรนแปลอักษรนำไปแสดงโชว์ที่ไหนเนี่ยเราก็ทำเพื่อสังคม และการที่เรามีโอกาสได้ทำ MOU ครั้งนี้เนี่ยเป็นเกียรติมากๆ มีคนได้เห็นคุณค่าครับ
ซึ่งในการที่มาทำ MOU ในครั้งนี้นะคะ ก็จะนำเยาวชนนะคะ ไปถ่ายทอดเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ เพื่อสร้างสรรค์เกี่ยวกับการท่องเที่ยว แนะนำการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมให้กับองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะคะ
เราโดยวชเนี่ยกำลังจะเตรียมเรื่องการสนับสนุนในเรื่องของการนำรู้ความรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์ วิจัยนวัตกรรมในรูปแบบต่างๆ ที่จะตรงกับความต้องการของงานเชิงวัฒนธรรมของภาคจังหวัดเนี่ยเข้าไปหนุนเสริมให้กับส่วนชุมชนท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยมีความโดดเด่นมากขึ้น
เราจะทำงานขับเคลื่อนไปด้วยกัน ความร่วมมือนะครับทั้ง3ส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบิน ไม่ว่าจะเป็นใน โดรนต่างๆนะครับ แล้วการท่องเที่ยว แล้วก็ได้สนับสนุนให้เด็กนั้น ได้ไปเผยแพร่นะครับ นวัตกรรมต่างๆ ให้กับพี่น้องประชาชนและยังได้ประโยชน์อีกด้วย